สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาสามแยกปักธงชัยนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดประเด็นหนึ่งนะที่โอ้โหต้องบอกว่า ร้อนแรงพอสมควรนะในโลก TikTok ในโลกออนไลน์เนาะในเรื่องของเอ่อซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงซื้อกับใครก็ได้ได้รถเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วในมุมมองส่วนตัวของทางขวัญชัยเนี่ย ขวัญชัยมองว่าอย่างไรนะครับในเรื่องของเอ้ยซื้อรถกับใครก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเนาะก็อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ถกเถียงกันนะในในกลุ่มของคนเล่นรถแล้วก็บางครั้ง ลูกค้าก็มาเถียงกับเซลล์ก็มีเหมือนกันนะครับในเรื่องของอุ้ยซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะซื้อที่ไหนก็ได้ยังไงเราก็ได้รถใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะครับได้รถใหม่เหมือนกันไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะถ้าถามในมุมมองของขวัญชัยนะขวัญชัยบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นสเปคมาตรฐานถ้าเป็นสเปคพื้นฐานมันจะไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มีการตกแต่งนะครับเราต้องการรถที่ มีความพิเศษกว่ารถทั่วๆไป ตรงนี้แหละครับบอกเลยว่ามันจะเริ่มมีความแตกต่างแล้วนะครับถามว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับขวัญชัยอธิบายอย่างนี้นะครับการสั่งรถการทำรถนะครับจะมีสามบุคคลนะครับบุคคลที่หนึ่งคือลูกค้านะครับบุคคลที่สองคือตัวเซลล์นะครับบุคคลที่สามก็คืออู่นะครับทั้งสามคนเนี่ยจะประสานงานกันลักษณะนี้ครับ ลูกค้าคุยกับตัวเซลล์ เพื่อที่จะบอกความต้องการว่าอยากได้แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เซลล์จะทำการประสานงานจะทำการเลือกอู่จะทำงานคุยกับอู่ว่าลูกค้าต้องการแบบนี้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 ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับซึ่ง ถ้ามองผิวเผินมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอเซลล์ที่ ถ้าพูดกันให้เข้าใจแบบเซลล์ที่ไม่เป็นงานเนี่ย การประสานงานตรงนี้ขวัญชัยบอกเลยนะว่า มันจะเริ่มมันจะเริ่มไม่คล่องละมันจะเริ่มแบบเฮ้ย ไอ้ตรงนั้นที่ลูกค้าต้องการมันคืออะไรวะและเราจะไปสื่อกับอู่อย่างไรจะไปทำอย่างไรให้มันได้รถแบบนั้นซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ให้ลูกค้าคุยกับอู่โดยตรงเลยสิเชื่อไหมว่าบางครั้งลูกค้าไม่กล้าคุยกับอู่ก็มีนะครับบางครั้งลูกค้าต้องการแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็เลยถ่ายทอดให้อู่ไม่ได้ก็มีนะครับเซลล์ก็เลยเป็นตัวกลางที่จะประสานงานในลักษณะนั้นนะครับซึ่งถ้าในกรณีที่เราไปเจอเซลล์ที่เป็นงานอย่างเงี้ย เขาจะมองออกเลยครับว่าอ๋อลูกค้าต้องการแบบนี้รถสเปคแบบนี้เขาต้องทำแบบไหนต้องบอกอู่ให้ต่อแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่งานที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็จะตรงกับความต้องการของตัวลูกค้าเองนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับสมมุติว่าเป็นรถแต่งก็ได้นะครับสมมุติว่าเป็นรถแต่งอะยกตัวอย่างเป็นคันนี้เลยก็ได้อะสมมุติว่าเราไปเจอกับเซลล์ที่แบบไม่เคยแต่งไม่เป็นงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยสมมุติว่าอะโอเคเราอยากได้ปาตาเน่ หนึ่งราวเต็มอย่างเงี้ยมีป้ายชื่อด้วยมีค่อมหลังคาสี่ขาด้วยอย่างเงี้ยถ้าเซลล์ที่เขาเคยทำเซลล์ที่เขาเป็นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อปาตาเน่คืออะไรนะครับค่อมสี่ขาคืออะไรยื่นย้ำกันชนคืออะไรเสาธงคืออะไรเลี่ยมบังฝุ่นเลี่ยมบังโคลนคืออะไรเขาจะจินตนาการออกและคุยกับทางลูกค้าและคุยกับทางอู่ได้นั่นเองนะครับแต่ในทางกลับกัน ถ้าในกรณีที่เราไปเจอเซลล์ที่ไม่เป็นงานใช่ไหมครับเออเฮ้ยปาตาเน่เฮ้ยปาตาเน่คืออะไรวะปาตาเน่คืออะไรค่อมหลังคาคืออะไรเลี่ยมบังฝุ่นเบ้าบันไดเฮ้ยมันคืออะไรคือทุกอย่างมันจะ blank ไปหมดเลยนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่ การสื่อสารระหว่างเซลล์ กับทางอู่ มันไม่ตรงกันซึ่งมันก็ส่งผลทำให้รถที่ออกมามันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของทางลูกค้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะที่ลูกค้าสั่งแบบนี้เลยนะครับสั่งเฉพาะหัวแชสซีและคุยกับทางอู่เองนะครับก็อ่ะโอเคคุยสเปคกันลงตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ทำแบบนี้นะครับลูกค้าแจ้งบอกทั้งหมดอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่นะครับแต่ถ้าเจอเซลล์ที่อ่าไม่ให้ความสำคัญหรือว่าอาจจะมองว่าเฮ้ยแค่นี้เอ้ยให้ลูกค้าคุยแล้วมันจบไปแล้วตัวเองไม่ต้องเข้าไปดูอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เสี่ยงถามว่าเสี่ยงยังไงมันเสี่ยงแบบนี้ครับ ถ้าใครตาม TikTok นะคือมีคนมีเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งที่บ่นเซลล์หนักมากบอกเลยว่าบ่นเซลล์หนักมากเพราะว่า เอารถไปส่งมอบแล้วรถมีปัญหานะครับถามว่าขวัญชัยไม่บอกนะว่า detail ที่มันเสียคืออะไรเอาง่ายๆใบ้ก็ได้การยกดัมนั่นแหละนะครับ ขวัญชัยถามตรงๆนะว่าถ้าในกรณีที่เซลล์เขาเข้าใจเซลล์เขาใส่ใจคุยทั้งลูกค้าแล้วก็ทางอู่เองเหตุการณ์แบบนี้ผมบอกเลยครับว่ามันไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับเขาจะรู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราเจอเซลล์ที่แบบ เออก็ก็ขายอย่างเดียวเออเขาให้ขายก็ขายอย่างเดียวเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะครับซึ่งบอกเลยครับว่าพ่วงหนึ่งราคาสี่ล้านพ่วงหนึ่งราคาห้าล้านรถหกล้อราคาสองล้านอย่างเงี้ยถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับผมบอกเลยครับว่า ไม่มีใครโอเคหรอกครับไม่มีใครโอเคหรอกเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าจะซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงก็หาเซลล์ที่เขาเฮ้ย เขามีความชำนาญเขามีความเชี่ยวชาญสามารถที่จะคุยกับเราได้ตอบโจทย์ความต้องการเราได้ดีกว่าครับดูตรงนั้นก่อนดีกว่านะครับเรื่องของส่วนลดเรื่องของอะไรเรื่องของเงื่อนไขอ่ะคุยกันตามหลังครับดูก่อนว่าเซลล์คนที่เราจะซื้อรถด้วยเนี่ย เขาตอบโจทย์เขาสามารถทำรถตามที่เราต้องการได้หรือเปล่านะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพูดซะยาวเลยเนาะเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่อยากพูดนะแต่พูดแล้วก็โอ้มันมากนะครับเนาะก็ถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะก็ฝากขวัญชัยไว้นะก็ลองคุยดูนะครับเนาะก็เราก็เป็นเซลล์คนหนึ่งที่ ความสามารถก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ก็ลองคุยดูก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็จะรู้เองแหละครับว่าขวัญชัยเป็นคนอย่างไรนะครับเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ